เป็น ถือว่าเป็นที่ทององค์หลวงพ่อคูณ นะได้สำหรับผู้ที่จะ เนี่ยนะที่มากราบหรือว่ามาบูชากัน
ขอพรนะครับโชคลาภนะครับจากองค์ไอ้ไข่นะครับ
ได้เดินทาง
มาด้านนี้มาด้านนี้ด้านนี้มาด้านนี้
ไหนไม่ดีก็ไปเลือก
เสร็จออกผมเสร็จออก
เราในช่วงสถานการณ์ เชื้อไวรัสโควิดนะครับ เดี๋ยวได้ลำดับต่อไปนะครับเดี๋ยวหลวงพ่อ นะครับ นะครับบก.เบียร์นะครับเบียร์แบงค์
ทุกคนได้ทุกคนครับของมีเยอะ
รับในมือเราเอง เชิญเลยครับนะ
เดี๋ยวผมเดินไปให้ครับเว้นระยะห่างนิดนึงร่ำรวยด้วยกันครับผม ร่ำรวยด้วยกัน
ครับ ทุกคน บ้านกี่คนล่ะ
แล้วถึงจะจุดไฟ สวัสดีครับ ผมนายชีวานนท์พรรัตนิกุล นายกสมาคมสหพันธ์แรงงานคนพิการไทย วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 27 ธันวาคม 2563 ณ สถานที่มูลนิธิ องค์หลวงพ่อคูณองค์ใหญ่ที่สุดในโลก อำเภอวังน้ำเขียว วันนี้ถือเป็นวันดีวัตถุประสงค์ในการที่จะจัดสร้าง องค์ไอ้ไข่จำลอง ซึ่งโดยเจตนารมณ์ของกระผมนั้น จะจัดสร้างและพุทธาภิเษกอธิษฐานจิตบารมีด้วยพระเกจิทั้ง 4 ภาค เริ่มต้นปฐมฤกษ์เมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 2563 กับอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าหลวงพ่อพบโชค วัดห้วยปลากั้ง จังหวัดเชียงราย เป็นองค์ประธานพุทธาภิเษกเป็นองค์แรก หลังจากนั้นกระผมนำองค์ไอ้ไข่ เดินทางไปยังที่ภาคใต้ที่วัดเขาอ้อจังหวัดพัทลุง โดยกราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าพระครูกาชาติ วัดประดู่ถือว่าได้เป็นเกจิสายเขาอ้อ ซึ่งในตำนานเราคงทราบกันดีในเรื่องของขุนพันธ์ที่มีวิชาอาคมเก่งกล้า และเมตตามหานิยมต่างๆ รวมถึงจตุคามรามเทพ เราได้อัญเชิญองค์ไอ้ไข่พุทธาภิเษกในถ้ำเขาอ้อ หลังจากนั้นก็นำไอ้ไข่มาพุทธาภิเษก ที่ภาคกลาง โดยกราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าหลวงปู่ฮก ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี ซึ่งเป็นพระเกจิอาจารย์อีกหนึ่งรูปในการครองสมณะด้วยสมถะนะครับ และที่สุดท้ายก็คือภาคอีสานนะครับณวันนี้ที่เราได้มาร่วมพิธีพุทธาภิเษกโดยกราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าหลวงพ่อจอยนะครับ ถือว่าท่านเป็นลูกศิษย์เอกของหลวงพ่อคูณนะครับ เกจิสายภาคอีสานที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีครั้งสุดท้ายนะครับ ครบ 4 ภาคตามเจตนารมณ์ของเรานะครับ โดยวัตถุประสงค์ของเราที่จัดสร้างไอ้ไข่นี้นะครับ เป็นไม้สักทองนะครับ จากจังหวัดแพร่นะครับ มีความสูงขนาด1เมตร20เซนติเมตรนะครับผมเป็นไม้สักทองมีลายไม้ที่งดงามนะครับ วันนี้เราก็ได้นำมานะครับพุทธาภิเษกและจะอัญเชิญประดิษฐานไว้ณที่แห่งนี้นะครับ เพื่อเจตนารมณ์ก็คือให้ประชาชนที่ได้เดินทางกราบสักการะหลวงพ่อคูณองค์ใหญ่แล้วนะครับ ก็ยังได้มากราบขอบารมีขอไหว้ได้รับนะครับ องค์ไอ้ไข่รุ่นคูณทวีพบโชคนะครับ เพื่อให้กลับไปเดินทางไปนะครับ โชคดีมั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทองนะครับ ถูกหวยรวยเบอร์ทุกๆ คนนะครับ วันนี้ก็ขอ จบพิธีในการพุทธาภิเษกองค์ไอ้ไข่รุ่นคูณทวีพบโชคบารมีสี่ภาคณโอกาสนี้ยังไงก็ขอเรียนเชิญพี่น้องประชาชนนะครับ ที่เดินทางผ่านไปผ่านมาเส้นทางหลวง 304 แห่งนี้นะลืมนะครับ มากราบสักการะองค์หลวงพ่อคูณองค์ใหญ่ที่สุดในโลกแล้ว แล้วก็มาขอโชคลาภกับองค์ไอ้ไข่ของเรานะครับ เรียนเชิญครับ